เช้าวันนี้ก็เช้าวันที่หนึ่ง กันยายนนะครับ วันที่ฝนตกพรำๆเมื่อคืนก็ตกหนักเลยครับ วันนี้เราก็จะไปดูป้ามิน เก็บผัก พอดีมีออเดอร์มา แต่เช้า ตอนนี้สวนก็จะรกๆหน่อยนะครับ เพราะฝนมันตกทุกวัน เราก็จะมาดูป้ามินเก็บผักกันนะครับ ป้ามินเป็นไง ออเดอร์กิโลครับวันนี้
วันนี้ออเดอร์เช้านี้สามโลค่ะ
อ๋อเช้านี้สามโลครับ
สามโลนะคะนี่ ช่วงนี้ก็จะยืนงงในดงหญ้าหน่อยเนาะเพราะว่า
ป้ามินบอกช่วงนี้ก็จะยืนงงในดงหญ้าครับ
minkoe เพิ่งตัดหญ้าไปได้อาทิตย์เดียวเองมันมาอีกแล้ว
ทำอินทรีย์ก็แบบนี้แหละครับ
ค่อยๆทำไปค่ะ อันนี้เป็นคอส
แต่ของเราการันตีความปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์
คอสนะคะคอส
ใครกินผักของเราไม่ตายนะครับ
อันนี้คอสมองหาผักอื่นร่วมอยู่เนี่ย ทีนี้ก็ไปเก็บตรงนู้นแล้วค่อย
โอ้ผักสวยมากครับ
เนี่ยเนาะให้ดูผักหน่อย
ไหนว่ามินดูโชว์ผักหน่อยสิ
อันนี้ผัก
อ๋อ
ที่เก็บไปบ้างแล้วเนาะ
อันนี้กินโอ๊คครับ
กินโอ๊กมั่งนี่นี่คอสคอส
อันนี้คอสครับ
ผักช่วงหน้าฝนต้องทำใจหน่อยนะคะแต่ถ้าได้ขนาดนี้ก็ถือว่าโอเคแล้ว ยังมีผักขายนะปกตินี่ หน้าฝนนี่ผักมันไม่ค่อยได้เพราะว่าถ้าฝนตกหนักๆเนี่ย ดินมันจะกรึบ รู้จักกรึบไหมคะ <laughs> ดินมันจะกรึบหน่อย แต่อันนี้ก็ถือว่าดีค่ะผักสวยอยู่เนาะ
อันนี้ออเดอร์ไปส่งที่ไหนครับป้ามิน
วันนี้ออเดอร์เช้านี้ส่งที่ร้านบ้านชูกาแฟนะคะ
อ๋อไปส่ง
อันนี้น้องจะเป็นขาประจำเนาะ
ส่งร้านอาหารครับวันนี้
สั่ง สั่งตลอดค่ะ
ส่งร้านกาแฟ
น้องบอกว่าผักของพี่กินได้ทุกใบ แล้วก็ไม่มีเน่าเลย นี่ก็จะยืนงงๆหน่อยเนาะ เดี๋ยวเก็บเล็กหน่อยตอนนี้ต้นมันยังไม่ค่อยโตคือ มันยังไม่ค่อยได้อายุเนาะแต่ก็จะเก็บให้น้องไปก่อน เก็บให้น้องไปก่อน ดูแลกันไปก่อนเนาะต้นน้อยต้นเล็ก
ใครกินผักส่วนนี้ก็ได้ ได้กำไรครับ ได้กำไรคืออะไรครับ เพราะเราเก็บผักอ่อน ผักมันยังไม่ได้อายุดีครับ แต่มันก็ต้องเก็บครับ เพราะน้องเขาเป็นขาประจำ
อันนี้อันนี้จะเป็น ผักกาดหอมแดงเนาะจริงๆแล้วถ้าเขาอายุมากกว่านี้เขาก็จะ เอ่อ กอใหญ่เนาะแต่อันนี้อายุเขายังไม่ถึงนะคะแต่ก็ต้องเก็บให้น้องเขาเนาะอันนี้ก็เหมือนกันแต่จริงๆแล้วมันจะต้องเป็นกอเนาะแต่เพราะว่า อายุมันยังไม่ได้แต่ก็ต้องเก็บ ดูแลกันไปค่ะ คนกินได้กำไรค่ะคนขายก็ตามนั้น <laughs> เดี๋ยวมาดู เนี่ยค่ะมันยังไม่ค่อยได้ แปลงนี้ยังไม่ค่อยอะไรแปลงนี้ยังไม่ค่อยโต ตัวนี้จะเป็น เลดโคลอน กับเลดโอ๊กเนาะมันปนกันอยู่ อายุจริงๆเขาก็ยังไม่ค่อยได้หรอกค่ะ แต่น้องก็ต้องขายเนาะ ถึงบอกไง กินผักกับของสวนมินาไม่ต้องกลัวแก่นะคะ ผักต้นเล็กต้นน้อยเก็บให้หมดเราก็ไม่ค่อยได้หรอก ดูแลลูกค้าก่อนจริงๆแล้วถ้าเขา ได้อายุหรือโตเติบโตจริงๆถ้าช่วงหน้าหนาวเนี่ยเขาจะกอใหญ่มากแล้วก็สวยแต่ช่วงนี้มันเป็นช่วงฤดูฝนเนาะ ได้ขนาดนี้ก็โอเคแล้วค่ะ ยังมีผักขายให้ลูกค้าเนาะ แล้วมินก็ไม่ได้ขึ้นราคานะ ไม่ว่าจะหน้าไหน ฤดูไหนก็ขายเหมือนเดิมราคาเดิม ลื่น
มาดูแปลงนี้อีกแปลงหนึ่งนะครับ อันนี้อะไรครับป้ามิน
นี่หอมแดงค่ะ
หอมแดงครับ แปลงนี้
หอมแดงนี่คือผักกาดหอมแดงนะไม่ใช่หอมหัวหอมแดง
คือผักกาดหอมแดงนะครับ วิธีการของเราเวลาเก็บผักส่งเราก็เก็บผสมรวมกันไปนะครับ
อันเนี้ย จะได้กินหลายๆอย่าง
ลูกค้าชอบมากครับ เพราะได้กินหลายชนิด
นี่ค่ะค่ะ
ผักอ่อนมากครับ
ผักน่ากินมาก ช่วงนี้มันจะแฉะหน่อยเนาะ เมื่อคืนนี้ฝนเทลงมาหนักมาก ช่วงนี้ฝนตกหนักทุกวัน
ช่วงนี้ผักก็ไม่ค่อยงามไม่ค่อยโตเพราะมันโดนฝนหนัก เป็นที่เขาถึงให้ทำมุงพลาสติกนะครับ ป้องกันความชื้น แต่ของเราไม่ได้คุมปีนี้เอาไม่ทันนะครับ ปีหน้าว่ากันใหม่ เพราะปีนี้มันก็ใกล้จะหมดฝนแล้วครับ นี่ครับป้ามิน
อืม เห็นไหมจะเดินไปให้ดูใกล้ๆ
โอเคครับป้ามินบอกเดินมาดูใกล้ๆเดี๋ยวเราก็จะไปล้างกันนะครับ
แล้วเดี๋ยวจะเอาไปล้างกัน
นี่ครับโอ้ผักสวยมากครับ โอเคครับเดี๋ยวเราก็จะเอาผักไปล้าง แล้วก็นำส่งลูกค้านะครับ
ที่การล้างน้ำเราจะใช้ กระมังใบใหญ่นะคะ
นี่ครับวิธีการล้างผักของเราก็จะเปิดน้ำใส่ ใส่กระมังใส่ที่รองน้ำ ใหญ่ๆเลยครับ แล้วก็เอาผักลงแช่ เพื่อให้เศษดินเศษฝุ่น มันออกง่ายนะครับ เราต้องใช้ กระมังใบใหญ่ๆนะครับ
นี่ของเราดัดแปลงมาจาก วิธีการ ของเรานี่ใช้ กระลอนถังใหญ่อะค่ะแล้วก็ ผ่าครึ่งกลางเนาะ
อันนี้เราใช้แกลลอนสองร้อยลิตรนะครับ แล้วก็ผ่าครึ่ง แล้วเรามันก็ได้สองชิ้นนะครับ มันก็จะใหญ่มาก นี่ครับก่อนถึงมือลูกค้าเราก็จะทำแบบนี้ทุกครั้ง
ล้างก่อนแต่ว่าลูกค้าก่อนใช้ก็ล้างอีกรอบนะคะ ล้างเศษดินเศษหญ้าให้ก่อน
โอเคครับ เราก็จะแช่ไว้สักพักนึง เพื่อให้ถ้ามีดินติดมันก็จะดินมันก็จะละละลายออกหมดนะครับ
เราแช่น้ำไว้แล้วนะคะ ลุงโก้จะทำการล้างลุงโก้เป็นคนปานีตค่ะ เราจะสลัดน้ำก่อนนะคะ ให้น้ำเขาออกจากเนื้อผัก นี่นะคะ ผักล้างแล้วก็สวยสะอาดสดชื่น นี่นะคะลุงโก้เป็นผู้ชายที่ทำได้ทุกอย่างจริงนะคะ
ไม่ได้ทำได้ทุกอย่างหรอก
นี่ตัวนี้จะเป็นคอร์สนะคะ เดี๋ยวเราจะไปส่งผักกันแล้วนะคะ ส่งผักให้ลูกค้าแว้นแมงกะไซไปกัน นี่ เป็นไงลุงโก้ทำได้ทุกอย่าง ไปค่ะ มาถึงร้านน้องแล้วนะคะ เอาผักให้น้อง สามร้อยเช้านี้นะคะ เดี๋ยวค่อยว่ากันรอบบ่ายต่อ ถึงบ้านแล้วนะคะ ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอบคุณค่ะ